พี่บิลีฟจ๋าพูดได้กี่ภาษาแล้วครับผมตอนนี้
หนูพูดได้สี่ภาษาค่ะ
จริงปะครับ
จีนค่ะ
มีอะไรบ้างครับผม
เกาหลี ไทย อังกฤษแล้วจีนค่ะ
หืมภาษาเกาหลีนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย มันยากนะลูก
ไม่ยากเลยค่ะ
อ่ะ พี่ชาย
โอปป้า
โอปป้า ร้อน
อบอ้าว
อบอ้าว ไก่
อบโอ่ง
กบ
อบอบมันยากขาเอาปล่อย
คุณย่าไม่ไหว
กูย่อปล่อยได้ปล่อยไปเลย
คุณย่าปล่อย
เนี่ยไปอันไม่ไหวปล่อย
มันก็ภาษาเดียวกันแหละลูกเลย
Oh, have the strawberry.
โอ้ภาษาเกาหลี
ตลกเชียว
โอ๊ะโอ๊ะก็